อ่าวันนี้ผมจะมารีวิวตัวเครื่องซีลถุงอ่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นยี่ห้อวิสตันนะครับผม ตัวนี้จะจะมีหลายขนาดซีลถุงครับผมอ่าเอาไว้เก็บอาหารเอาไว้แพ็คของแพ็คถุงแพ็คหลายชิ้นงานอะไรได้หลายอย่างหลายชนิดหลายอย่างแล้วแต่ เราจะไปแพ็คครับผม อ่าตัวนี้ผมจะรีวิวตัวเครื่องซีลครับผมอ่าตัวนี้ ผมก็แนะนำอยู่อันนี้ก็มาจากจีนน่าจะใช้งานได้ดีเนาะครับผมแต่ตัวนี้มันจะมีหลายขนาดมันจะมีขนาดแปดนิ้วสิบสองนิ้วแล้วก็สิบห้านิ้วครับผมตัวที่ผมเอา มารีวิวก็จะเป็นตัวสิบสองนิ้วครับผมทีนี้ตัวตัวใหญ่หน่อย ครับผมอ่าเดี๋ยวแกะกล่องมาให้เพื่อนๆดูดูดีกว่า ข้างในก็จะมีอย่างนี้นี่ครับผมของผมตัวสิบสองนิ้วมันก็จะยาวหน่อย ก็ตีสักประมาณถุงสามสิบเซนนะได้อยู่ครับผม หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ตัวนี้สิบสองนิ้วจะยาวหน่อย ในถุงมันก็จะมีอะไรมาให้อ่าจะเป็นเป็นผ้าซีลกับเส้นลวดเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นลวดตรงนี้ เป็นอะไรที่มาให้แต่ตัวนี้มีอะไรขายทุกชิ้นครับไม่ต้องห่วง ใส่ได้หมดอ่า ที่ครับที่เราต้องเปลี่ยนนี้เพราะว่าเราใช้ไปเยอะๆครับผมนึกภาพนะถ้าเราใช้ไปเยอะๆแล้วมันก็จะขาดเวลาเราใช้แบบทีละร้อยชิ้นพันชิ้นมันก็สึกไปเรื่อยแล้วก็ต้องมีขายมีจำหน่ายให้ครับผมแต่นี้ก็มีแถมมาให้ครับผม อ่าเราดูด้านข้างมันก็จะเป็นระบบเกียร์ของเขาเห็นไหม มันจะปรับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะตามความร้อนตามความเหมาะสมของถุงอ่าเพราะถุงขนาดไม่เท่ากัน ก็ แล้วแต่ที่เราจะปรับครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูแล้วกันครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็เสียบปลั๊กทำการเสียบปลั๊กไว้ก่อนเลยครับผมอ่าแช่ไว้ครับ อันนี้คือถุงที่ผมเตรียมมาคือเป็นถุงร้อนธรรมดาครับผม อันนี้ก็อยู่ที่เราจะปรับอันนี้ผมลองปรับไปอยู่ที่ เกียร์ที่สี่เพราะว่ายังไม่รู้ถ้ามัน ถ้าเราปรับแล้วมันหนีบแล้วมันยังแบบฉีกออกได้ก็เราก็ปรับเกียร์เพิ่มขึ้นมาครับผมแต่อันนี้ผมเลยลองดูก่อน ครับผมสมมติเรามีชิ้น ชิ้นอะไรไว้ด้านในถุงแพ็คของครับผม เราก็วางประมาณนี้ครับผม เราเราเราก็กดลงไปเลย ไฟจะขึ้นนะครับผมไฟจะขึ้นแดงจนมันหยุดเราถึงจะปล่อยออกมาได้ครับผม อ่าเห็นไหมครับผม อ๋อผมวางได้พอดีเห็นไหมฮะ แน่นครับผมเห็นไหม เราแพ็คซีลถุงเข้าไว้แช่ตู้ได้แล้วแพ็คส่งลูกค้าได้ครับ งานเดี๋ยวผมมาลองใหม่อีกทีแล้วกันเนาะครับผมสมมติว่านี่ ปุ๊บเรากดเข้าไปนะผมกดลงไปเลย ไฟแดงจะติดจนหยุดหยุดแล้วก็เราก็ปล่อยขึ้นมาได้ ครับผมนะครับผม เนียนสวยด้วยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆครับผมตัวนี้น่าแนะนำราคาถูกครับผมตัวนี้ชิ้นงานเอาไว้แพ็คของแพ็คสินค้าแพ็คอาหารแช่ตู้เย็นได้อ่า มันจะมีหลายขนาดครับผมแปดนิ้วสิบสองนิ้วแล้วก็สิบห้านิ้วครับผมแต่ตัวนี้ผมเอามารีวิวให้จะเป็นตัวสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วก็น่าจะประมาณสามสิบเซนได้ถุง ถุงขนาด เอ สี่ ได้ครับผม ครับผมตัวนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆสนใจก็เพื่อนๆก็ ชอบถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับครับผมสวัสดีครับ